ผมพาไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับมีเหตุการณ์ที่เจ้าของร้านเขาจับขโมยได้
อืม
เหตุเกิดเมื่อวันที่สามตุลาคมครับเวลาประมาณตีหนึ่งนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปลือครับเขาได้รับแจ้งเหตุมาว่าเจ้าของร้านและชาวบ้านช่วยกันควบคุมตัวผู้ก่อเหตุที่ไปลักทรัพย์ของแถวๆนั้นได้
อืม
เจ้าของร้านชื่อว่าคุณวีรศักดิ์คุณวีรศักดิ์ฮะเป็นเจ้าของร้านผักสดครับเขาก็ยืนคุมตัวอยู่เลยนะนะไอคนที่ก่อเหตุชื่อว่าคุณชนาทิพย์นะฮะ
ค่ะ
อยู่ในอาการอะไรคนที่โดนจับร้องห่มร้องไห้
อ้อ
ก้มกราบเท้าผู้เสียหายนะครับบอกว่าอยากจะขอความเมตตายกโทษให้เขาได้ไหม
อืม
เขามีความจำเป็น
อืม
เขาไม่ได้อยากทำแบบนี้อันนี้ตามที่เขากล่าวอ้างนะเขาบอกเขาไม่มีเงินเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วคุณยายของเขาเนี่ยนะครับป่วย นะครับต้องหาหมอเขาก็ไม่มีเงินค่ายา ไอ้ของที่ขโมยไปเนี่ยก็ไปทำอาหารให้ยายกิน
โอ้
ส่วนไอ้เงินเนี่ยที่เอาไปเนี่ยก็ไปซื้อยา
น่าเห็นใจนะเนี่ย
ไม่ได้อยากจะทำเลยจริงๆ
อ้อ
แต่ชีวิตมันบังคับเขาต้องสู้กับชีวิต เจ้าของร้านบอกว่า แหม ถ้าครั้งเดียวอ่ะ มันก็อ่ะ พอจะอารมณ์อร่วยนะ แต่นี่ทำมาหลายครั้งครับเพราะว่าอะไรก่อนหน้านี้ฮะเขาเคยไปแจ้งความมาแล้ว แจ้งความมาแล้วนะฮะเอากล้องวงจรปิดเนี่ยไปเป็นหลักฐานแล้วแต่ว่าตำรวจที่สภ.หนองปลือเนี่ยยังจับไม่ได้
เออ <chuckles>
เขาก็เลยแบบว่าเอาวะเอา งั้นเดี๋ยวมาซุ่มมาเดี๋ยวจับเองแล้วกัน
จับเองเลยเหรอ?
ก็มาจับเองได้ในรอบนี้นี่แหละนะฮะเขาเห็นในภาพฮะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันไปเตือน
ค่ะ
ว่ามีผู้บุกรุกเขาก็มารอเลยนะคุณผู้ชม มาเฝ้ารอเลยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมรอให้ขโมยเสร็จเท่านั้นแหละฮะวิ่งเลยครับ วิ่งทำไมวิ่งทัน เขาบอกเขาเป็นนักกีฬา เขาวิ่งเร็วไอ้ขโมยมันวิ่งหนีไม่ทัน
อืม
เขาก็เลยจับได้พร้อมกับชาวบ้านแถวแถวนั้นนะครับพอจับได้ก็ตามที่ผมบอก ก็ไหว้ก้มกราบอ้างต่างๆนานานะนะฮะว่ายายป่วยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นก็ว่ากันไปนะฮะแต่ ก่อเหตุมาแล้วสามครั้ง
อืม
จริงหรือไม่อันนี้ไม่ทราบได้แน่ชัดแต่เขาบอกว่าสามครั้งเอาเวลาขโมยทำไงอ่ะ
ค่ะ
อ๋อมาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ข้างๆตลาดนี่แหละ
อืม
เสร็จแล้วก็ไปรื้อข้าวของดูว่าตรงไหนขโมยได้ก็ขโมย
อืม
อืมเจ้าของร้านบอกฟังแล้วแบบ ฟังไม่ขึ้นนะ
อืม
เขาบอกเอาเรื่องครับ
ค่ะ
เอาเรื่องยืนยันที่จะดำเนินคดีนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอนะฮะให้เข้าสู่กระบวนทางกฎหมายต่อไป
อืม
เออก็คือไม่ใจอ่อนจะมาไหว้จะมาร้องไห้อ้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขาไม่ใจอ่อน
เนาะ ค่ะ อืม
อืม
ผิดก็คือผิด
ผิดก็คือผิด
เนาะ เพราะว่าเราต้องยกเรื่องที่เห็นใจนะ ที่ต้องดูแลคุณยายที่ป่วย
ครับ
อะ เห็นใจ แต่ว่าในขณะที่คุณกระทำความผิดอะ ขโมยของคนอื่นอะ มันก็ต้องดำเนินคดีกันต่อไป
อืม
ไม่อย่างนั้นเนี่ย รู้ได้ยังไงว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่เดือดร้อน เขาก็เดือดร้อนเหมือนกันไหมอะ
เราไม่ได้ทำครั้งแรกด้วยไงแต่เคสเนี้ยผมอยากจะรบกวนฝากไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยผมว่าฝากขยายผลนิดนึงคือไปดูหน่อยว่าเป็นไปตามที่อ้างจริงไหมถ้าเป็นเนี่ยฮะก็รบกวนฝากแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือคุณยายหน่อยละกัน
นะคะ อื ม อา ค่ะ
ถ้าหากว่าตามที่เขาอ้างนะ
อา
ว่าคุณยายป่วยที่บ้านจนมากนะนะฮะฝากคุณตำรวจรบกวนขยายผลหน่อยจะได้ช่วยเหลือคุณยายถ้าเป็นตามนั้นจริงนะ
ค่ะ อา ใช่ค่ะ มาที่ข่าวนี้นะคะ เรื่องของฟืนไฟเนี่ย ถ้าไม่ชำนาญ ไม่ต้องยุ่งเลย อย่าหาทำนะคะโดยเฉพาะถังแก๊สเวลาจะเปลี่ยนถังแก๊สเนี่ย
อืม อืม
ให้ผู้เชี่ยวชาญทำดีกว่า ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเจออันตราย
จริง
เกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกับเหตุการณ์นี้นะคะ เพราะมีหญิงท่านหนึ่งค่ะ เขาพยายามจะเปลี่ยนถังแก๊สด้วยตนเอง แต่ปรากฏว่าเปลี่ยนไม่สำเร็จอะ
อุ๊ย อันนี้ตอนระเบิดแล้วใช่ไหม
ระเบิดแล้วเปลี่ยนไม่สำเร็จนะคะ
อ๋อ
ตัวแก๊สเนี่ยมันกระจายไปทั่วเลย
ครับ
แล้วไม่รู้ไปเกิดประกายไฟอะไรขึ้น มันก็ระเบิดอย่างรวดเร็วนะคะ ชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ยบอกว่าตอนแรกอะได้ยินเสียงเหมือนแบบลมเหมือนเหมือนลมยางถูกปล่อยอะฟี่ออกมาแบบนี้
อ๋อ
อ่าแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละระเบิดตู้มเลย ก็รีบมาดูนะคะ รีบมาดูที่บ้านหลังเกิดเหตุดังกล่าว เห็นมีคนคลานออกมาจากห้องครัว
อืม
สภาพนี่คือไฟไหม้ทั้งตัวค่ะ แล้วก็รีบช่วยกันนะคะนำส่งโรงพยาบาลต้องบอกว่าบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ ซึ่งที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะ ที่ตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ แก๊สหุงต้มระเบิดภายในบ้านพักค่ะ จนทำให้ชายวัย ห้าสิบเก้า ปีเนี่ยนะคะ ได้รับบาดเจ็บไฟคลอกเนี่ยตามร่างกายบาดเจ็บสาหัสนะคะ ตำรวจและกู้ภัยนะคะพบว่าที่เกิดเหตุเป็นลักษณะอาคารสูง สี่ ชั้น ที่ห้องครัวชั้นล่างของอาคารเนี่ยก็พบร่องรอยไฟไหม้ และตัวอาคารห้องครัวค่ะ ก็พังเสียหายอย่างหนักแบบที่เราเห็นนี่แหละ แล้วก็มีถังแก๊สหุงต้มวางตั้งอยู่ในครัว สอง ถังด้วยกันนะคะ พี่สาวของผู้บาดเจ็บค่ะก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ เพราะว่ายังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตัวเองนอนอยู่ชั้นบนนะคะ พอได้ยินเสียงระเบิดก็รีบลงมาดูน้องชายกำลังคลานออกมาจากห้องครัว ไฟก็กำลังลุกไหม้นะคะ เคราะห์ดีที่ได้เพื่อนบ้าน แล้วก็คนในชุมชนเนี่ยค่ะ เอาถังดับเพลิงอะค่ะ เราเคยเห็นกันใช่ไหมคะ ที่มันจะพ่นออกมาเป็นเหมือนลักษณะสีขาวๆนะคะ เพื่อดับ
อืมครับ
ช่วยกันดับไฟ หลายชีวิตพลเมืองดีเนี่ยมาช่วยกันนะคะซึ่งนางสาวกนกวรรณที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเสียงดังระเบิดขึ้นเนี่ยเธอได้ยินเหมือนกันนะได้ยินเหมือนเสียงแบบเอ๊ะเหมือนเหมือนยางรถถูกปล่อยฟี่ออกมาแบบเราคงเคยได้ยินเนาะ
อืม คือช่วงช่วงมันรั่ว
ลมออกมาแก๊สออกมานะคะแป๊บเดียวอะค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าพอแล้วมันเสียงฟี่นี่คือแสดงว่าคงดังมากนะถึงบ้านข้างๆได้ยินอะ
เออเออ คือมันมันรั่วออกมาแรงอะตอนนั้นอะ
เออแล้วไม่นานก็เกิดระเบิดขึ้นแบบนี้แหละค่ะจึงตามเพื่อนบ้านคนอื่นๆนะคะมาช่วยเหลือบาดเจ็บผู้บาดเจ็บเนี่ยเบื้องต้นให้การว่าพยายามที่จะเปลี่ยนถังแก๊สในครัวระหว่างนั้นแก๊สรั่วแล้วก็พยายามที่จะปิดวาล์วของถังแก๊สแต่ปิดไม่ได้แก๊สก็รั่วออกมาเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็ลุกไหม้ดังกล่าว โอ้โห
อืม
นี่แหละค่ะ อะไรเราจะไปคิดว่าเอ๊ะแป๊บเดียวถ้าไปโทรไปเรียกให้พนักงานเปลี่ยนถังแก๊สมาเปลี่ยนให้เนี่ยโอ้มันจะเสียเวลาหนุนนี่เปลี่ยนเองเลยทำได้อันนี้ต้องขอเตือนเลยนะคะไม่ชำนาญอย่าทำค่ะ
อันตรายจริงๆ คุณผู้ชมครับ ผมพาไปพบกับเพื่อน เพื่อนหมูเด้ง
นะ
นะเออเพื่อนหมูเด้งเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนหมูเด้งเนี่ยดังมาก่อนหมูเด้งนะ
<laughs> ค่ะ อืม
เฮ้ยดังมาก่อนนะ เป็นตัวตึงฮะที่สวนสัตว์เขาเขียว แต่ว่าหมูเด้ง แย่งสายตาไปหมดแล้ว
อืมแย่งซีนแย่งซีน
เขาก็เลยออกมาแสดงตัวใหม่เออเออชื่ออะไรชื่อป๋องแปง
<laughs> เออ เอ้
ป๋องแปงเป็นกวางดาวนะฮะน่ารักขนาดไหนอ้าวลองชมครับ
ย
どんぐりをたどってもつきません。
ลูกค้ารายแรกนะคะอ่ะพี่แปงเข้าเซเว่น
森の小さなレストラン、
เอาแล้ว เอาแล้ว
空っぽのポケットが探って
ไปดูเร็วพี่แปงซื้ออะไร ป่องแป่งนะคะ อันนี้ป่องแป่ง
忘れた人からたどり着く。
ลูกค้ารายแรกนะคะ
予約は一つもありません。
อ่ะแป่งแป่งไปช้อปปิ้งเร็ว
森の小さなレストラン、空席だらけのランチ時、小鳥がパタパタ笑ってる。
นะเร็วพี่เรียกแล้ว ป่องแป่งจะซื้ออะไรลูก เร็ว ป่องแป่งกินอะไร
チュルチュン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 チュルチュン
<laughs> เอ็นดูใช่
チュルチュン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 チュルチュン。
ภาพที่เห็นเนี่ยฮะเขาบอกกันว่าป๋องแปงแค่แวะมาเที่ยว
ไปทำอะไร
เพราะจริงแล้วป๋องแปงมีสาขาประจำอยู่
อ๋อ
สาขาประจำเป็นเซเว่นเหรอไม่ใช่ครับเป็นร้านอาหารตามสั่งอ่าปกติถ้าหากว่าป๋องแปงอยากกินถั่วถั่วฝักยาวต้องมาตรงนี้
<laughs>
ดูสิคุณน่ารักไหมล่ะ
น่ารัก
แหมยิ่งเห็นนะยิ่งอยากไปเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียว
เออ
เฮ้ยเขาปล่อยให้เดินได้อย่างนี้เลยเหรอน่ารักจังเลยอ่ะเอออย่างนี้แหละเขาถึงจะเรียกว่าสวนสัตว์เปิดเนาะเออมันต้องแบบนี้เนี่ยฮะให้น้องๆได้ใช้ชีวิตตามธรรมชาติเนาะเพียงแต่ว่าเราจะเข้าไปใกล้ก็อย่าไปวุ่นวายแหละเขาเยอะอย่าเอาอะไรแปลกๆไปให้เขากิน
เออ ค่ะ เออ อืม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 
นะฮะ อันนี้คือพ่อค้าแม่ค้าเขารู้ว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้ดูดูเชื่องยิ้มมาดูสิคุณ
ค่ะ
โอ้โหเขาเขียวนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะสวนสัตว์เขาเขียวนะค่อยๆปล่อยออกมานะแหม
เนาะ เอาแล้ว เอาแล้ว
ปล่อยมาแนะนำนะทีละคนสองคนทีละตัวสองตัวนะ
ค่ะ <chuckles> นี
อ่านี่นะแหมที่ไหนได้แป๊บเดียวจะเป็นแก๊งอเวนเจอร์แล้วนะ
่ เออ ป๋องแป๋ง
เฮ้ยดังหลายตัวแล้วนะแป๊บเดียวนะ
เออหมูเด้ง
อ่ะดีดีไม่
ใช่ไหม หมูเด้ง ป๋องแป๋ง
ใช่แล้วมีอีกมีที่เป็นตัวอะไรอ่ะสล็อตใช่ไหมเออสล็อตเขาก็ดัง
นี่ไง Avenger มาแล้ว
ใช่แล้วก็มีมีน่าจะเป็นลิงอุรังกุตังป่ะผมไม่รู้ตัวนี้ก็แสบ
เออ ค่ะ <chuckles>
ยีราฟก็น่ารักเนี่ย
เออ
ไปมาเขาก็ค่อยๆปล่อยมาทีละตัวนะเฮ้ยไปมาเฮ้ย น่าไปมากๆเลยอ่ะ
น่าไปอะ
เพราะตอนแรกคนคิดแต่ว่าเอ้ยไปแล้วไปดูหมูเด้งอย่างเดียวเหรอไม่ใช่แล้วไง
อืม
ดูได้ทั้งสวนสัตว์เลยอ่ะ
เนี่ยนะคะ เขาก็จะมาเรียกเรตติ้งคืนหลังจากที่ถูกหมูเด้งแย่งซีนไปแล้ว
สุดยอด
น้องป๋องแป๋ง
สุดยอด
น่ารัก เดี๋ยวก่อน เอาข้าวแกงให้เลยเหรอลูก
สนิทกันมากนะ
<laughs> เหมือน
ให้ คิว ซี เหรอ
เออ
เอออ่ะพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
อะ